ถึงแล้วกูว่ากูมีฟาโก้อยู่นะ
มีเหรอ
ใช่กู
อ้าวโอ้ไม่บอกครับผมก็โดนไปเลยดีไม่พูดพร่ำทำเพลง
เฮ้ยมันตรงกลาง
เอาเฮ้ยมันลงกับกู
เอากูปิ้ง
ไปกับเอ้ยมาต่อยกู
ตาม ถึงพอดี
โอเค
แต่มันกินที่สุด
อย่าตกใจไป
เท่าไหร่
เกาะสอง
ยังไม่เจออะไรเลย
โอเคเอาไอ้แบงค์ยิงตายเหรอ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไม่
ไปมันลงไปกูกำลังจะยิงหัวเลย
กูไม่มีไอ้วอล
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้มันยิงกูมันยิงกู ตุ้ม110
ไปยิงไป
เฮ้ยโดน110แล้วนะ
มันชุบมันชุบยิงต่อ
กระสุนกูเหลืออยู่4นัดสุดท้าย
กูสาดกูยิงหัวไปสองนัดเลย
มันมีอยู่ไกลๆตัวหนึ่ง
อ้าว กูตายจ้า ว้าว อ้าวกูได้บอล สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับพวกเราแล้วผม BBK Gaming นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ ชุด free pass ใหม่นะครับน้องๆก็มันก็เรียก free pass นี่
ฟรีพานเหรอ
ลิขสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นะครับก็โอ้โหก็เท่แล้วโอ้
เดือน กูว่า
my god ผมค่อนข้างที่ชอบทรงผมมากเลยนะครับน้องเพราะมันเท่มากเลยนะครับ
ให้น้องมึงไอ้สัตว์
จะพูดอะไรวะไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมก็ไปเลยครับ
ไอ้ของอะของ
แล้วก็จะเล่นในโหมด rank กันเลยนะครับผมก็ไปเลยครับ ก็ตอนนี้ผมเราก็มาอยู่กันในหน้ารอนะครับผมใครอันดับหนึ่งเลย
โหมัน100 กว่าเลย
ผมก็105ครับน้องๆ ก็ถ้าดูในแบบดีๆมันก็สวยนะครับดูดิโอ้โหเท่เลยโอ้ my god โอ้
ทำไมเป็นคนในชุดแบบมึงเยอะจังวะ
เท่ยังวะก็เท่เลย แล้วก็เปิดตาลาสังหารเลยนะครับผมแล้วก็จะลง
ลงไฟฟ้าเหรอ
ไฟฟ้ามาสนะน้อง
แปะโดด
มา
มาอะไร
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ถึงแล้วกูว่ากูมีฟาโก้อยู่นะ
มีเหรอ
ใช่กูมีอยู่
อ้าว โอ้ไม่บอกครับผมก็โดนไปเลยดีไม่พูดพร่ำทำเพลง
ใช่ไม่พูดทำ
พุทธลำทำเพลง
โอ้ก็ดูกระเป๋าดิครับน้องๆกระเป๋าลิขสิทธิ์สั้นสูง
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ขั้นสูงนะน้อง ก็เท่เลยนะดูดิโว้เป็นหน้ายักษ์นะเป็นหน้าอสูรก็เท่
กระเป๋า
กูว่ากูปิงว่ะ
เลยโอ้ my god
เฮ้ยมีคน
ก็เท่เลย
กูปิง
อันนี้ก็เป็นสเก็ตจากลิขสิทธิ์สั้นสูงซีซั่นเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเป็นซีซั่นนินจานะครับก็เท่อยู่นะเฮ้ยมันลงกับกู
คนสองที่ ตา เอาแล้วมึงไปลงกับมันทำไมน่ะ
สวย
เดี๋ยวกู
เอากูขาด
เอากูปิง
ไปเอ้ยมาต่อยกูมาต่อยกูครึ่งหลอดโอ้มันมีปืนแล้วกูตาย
กูมาแล้วมากูมาแล้วกูมาแล้วกูมา
กูตายแล้วโอ้ my god
กูได้หนึ่งศพแตกโอ้โห
โอ้กูตายโอ้
มาอยู่กูมาอยู่มึงวิ่งมาทางกูมีปืน
ไปชาร์จ
มาดิเฮ้ย
เฮ้ยกูยิงกูยิงกูยิงกด
ชุบได้นะชุบได้นะชุบได้นะชุบได้สวยยิงสวย
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหัวแตกหนึ่ง
มาแบงค์แบงค์เอ้ยแบงค์ปืนรุ่นแบงค์ตาโอ้ my god ทุกคนเยอะเลย
โอ้โหโอ้ย
เฮ้ยสวยสวยคิงมาคิงมา
ตาย
เดี๋ยวกูยิงมันอยู่
คิงมาให้กูก่อนเก่งมาสวยกู
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งสวย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไม่มีอารมณ์ ถึงพอดี
โอเค
เอ้าทำไมกดชุบไม่ได้โอ้
กดชุบมึงไปรีบรอ
ก็สองหัวครับ
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่เหลืออีกสองอีกสอง
ยังเหลือเพื่อนเหลือกดนอนอีกตกเร็ว
กูต้องการยากูต้องการยาต้องการสเปซครับน้องๆกู
ไปเก็บไป
ก็ยิงหัวไปสองมันจะหมด
หิวก่อน
คนละตัว
ต้องหิวก่อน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 
กูดึงหัวได้ยังไงวะโคตรไกลเลย
วิเป๋าสามไม่เก็บเสียง
กูมีปืนเชียร์หรอกนะ
เฮ้ย AW
เฮ้ยทำไมกูแหลกๆวะ
บาส AW บาส
อยากเล่นอยู่นิดนึง
เอดบิน
เอาไหมเอาไหมกูเก็บให้นะตาล่ากูนั่นเนี่ยตรงศพตรงนี้นะ
เฮ้ย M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  14 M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  14เนี่ย
M14 ของทองอ่ะ มาให้กูหน่อย
ใครจะเอาเก็บเสียง
เนี่ยกูเก็บมาแล้วกูเก็บมาแล้ว
มาเอาตรงนี้ในศพตรง
เอาไหมกูแบงค์กูเล่น AW
บาสตรงคอนเทนเนอร์นะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนโอ้ตรงนู้นเลยเหรอ
ถังน้ำอ่ะ ใช่มันยิงมึงตรงนั้นแหละ
มากูจะไปทิ้งตรงนั้นพอดี
วิ่งตามเพื่อนมาทำไมวะ
โอเคโอเคทิ้งไว้เลยเดี๋ยวกูแกะไป
อ๋อนี่เหรอ AW มา
มึงวาง M14 ไว้แล้วนะ
เนี่ย A4 เนี่ย
อยากได้ M14 ร่อน2มาเลยแต่ได้แค่ร่อนเดียว
โอเคครับผมแล้วก็ไปเอาเก็บเสียงกับไอ้แบงค์เลย
เอาไม่ได้เอามาเหรอ
ปะ ไม่มัน
ใครดูกูวะ
อันนี้ very good
หนึ่งคนเลย
เอาทำไมกูลืมเร็ววะโอ้
โดนหน้าต่างแล้วติดสปิน
my god
ทำไมเน็ตกูมันปิงปิงจังยังไงวะ
มานี่มานี่เอามา โอ้กูแหลกอะไรวะเนี่ย
ปิง
ไม่กูแหลกเลยอะ
เหรอ มันมีคนอีกใช่ไหมเหรอวะมันมีมาอีก2คนเหรอ
มันมาสี่ตัว
ใช่อีก2คนเป็นไหนวะ
ผมก็หัดเล่นสไนป์นะครับน้องเอาอีกแล้วหัดเล่นอีกแล้ว
เล่นนานจัง
หาเล่นกี่คลิปเลย
เอ้ยชุดค่อนข้างสวยนะครับผมโอ้โหแบบ
กูอยากได้ปืนใหม่ว่ะใครมีของแต่งปืน
เท่ดีนะ ดูดิดู
กูเก็บของไม่ได้
ตรงขามันสิครับน้องๆโอ้โคตรเท่เลยมีหน้ากากอยู่ด้วยนะก็เหมือนคล้ายๆชุดยากุซ่าเนี่ยแต่ว่ามันก็เท่คนละแบบนะครับผมก็เท่
มันเท่กว่า อันนี้เป็นสีขาวว่ากูชอบ
แต่มาใส่ได้แค่ผู้หญิง
เล่นสไนดีกว่า
ผู้ชายก็มีไม่ใช่เหรอเป็นผ้า
ผู้ชายมีแต่มันเป็นสีแดงเรากูยังไม่ได้
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงมัน200 300ร้อยละ
กูหากระเป๋ากระเป๋า
ไม่ได้กระเป๋าแล้วครับผมกระเป๋าเรื่องหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวแบบนี้นะโคตรเท่เลย
สโคป กูกระเป๋าแมงมุม
เฮ้ย ใครมีไอวอลวะกับยา กูไม่มียาไม่มีไอวอลเลย
กูมีแต่ระเบิดอะ
กูก็มีแต่ระเบิด ทำไมควรใครมันควรน้ำบูอะ
เฮ้ยกูนึกว่าคนปะเถอะ
บู
วอล
กูเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยยังไม่เจอคนเลยนะโหล
เฮ้ย มีคนเล่น MC ว่ะ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเพื่อนมันทิ้งแมสเซน3ว่ะ
มันกระซิน3เหรอ
ไม่เส้น
แมสเซนคือตูดปืน พันท้ายอะไร
ตามที่มึงเรียกถนัดเลยนะ
ใครมาทิ้งกระสุนมึง
อย่าตกใจไป
ตกใจอะไรตกใจอะไร
อย่าตกใจไป กูยิงถัง
เจ้า มึงเล่นสไนอยู่เหรอ กระสุนเท่าไหร่น่ะ
กระสุน24นัด
ยิงได้มั้ง
น่าอยู่ ไหนวะ
นี่
เฮ้ย
ไอวอลมีกี่ก้อนบาท
ผู้หญิงโคตรเท่อะ เอ้ยโคตรเท่อะน้องดูดิ
มีไอวอลกี่ก้อนกันเนี่ย
โคตรเท่เลย
รู้
โอ้ my god โอ้ชุดนี้มันเท่จริงๆเลยนะครับน้องโอ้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 เราต้องดูให้รอบๆนะโอ้โคตรเท่โอ้ my god โอ้เลยเท่โอ้
ไปละ
ไป เฮ้ยคน
ไหนไหนไหน
ข้างบนข้างบน
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงหมายเลขอะไร
อีกฟากหนึ่ง มึงดูใน minimap ด้วย
นี่แมป
ตรงไหนบัส
minimap
บ้านไหนบ้านไหน
นี่มันมาตรงกูแล้วกูไปตรงมัน
มาแล้วไป กูเดจาวูมาแล้ว
เฮ้ยแมสเซน3อ่ะ
ใครขี่รถมาวะ
เดจาวู
เอาไว้กูกำลังจะลาดโอ้มันยิงตายละ
จะเป็นดิเบตบิฟู
เพื่อนยิงตายเหรอ
อยู่ไหนวะ
ไม่เห็นคนเลยสักคนเดียว
มันตายแล้วเมื่อกี้
ทำไมมันเหลือแต่ปอกแป้งให้วะ
ยากูได้3 กล่องแล้วยา
เฮ้ยมึงอย่าค้างตอนนี้ดีฮัลโหลเฮ้ยกระทะเราได้กระทะมาแล้วนะน้อง
หน้ากาก กูได้กระทะ
โอ้ my god โอ้ดูดิกระทะโอ้ my god โอ้ my กระทะก็เท่
กูก็ได้กระทะ
จะบอกหรือมันจะมันโชว์กระทะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยมัน
อยู่ตรงไหนกันเนี่ยก็ไม่เห็นคนเลย
กูเห็นมันล้มเมื่อกี้เอ้ยยังไงฮะ
ไหน
อะไร
เกาะสอง
กูยังไม่เจออะไรเลยเนี่ย
เจอแล้วมันรูทของมันรูทของ
โอเคเอาไอ้แบงค์ยิงตายเหรอ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไม่กูโดนลัด
อ้าว
เพื่อนลาดไปแล้วน่ะ
มันเล่นสไน
เพื่อนมันฆ่าไปแล้ว
ใครเพื่อนเหรอ
ไอ้นี่
ไม่ใช่เพื่อน
เพื่อนเหรอ
มันชื่อว่าไอนิดที่อะไรนะ
ไอ้นี่
เฮ้ยมันยังไม่ตายนะเว้ยมันมีเพื่อนมันอยู่
มันแค่ล้ม
มันแค่ลมเหรอ
มันแค่ล้มมันแค่ล้ม
มันยังไหวมันแค่ล้ม
มันยังไหวมันยังไหวอยู่เอาเรียบร้อย
ไม่ใช่เอ้ย
นั่นตรงหน้าตรง
เลย
อะไรไง
หน้าตรงหน้าตรงหน้า
ใครโดนใครโดนใครโดน
เพื่อนโดน
ตายวอตายวอแล้ว
ไปครับผมจังหวะนี้เราก็ต้องไปเคลียร์
ไอวอแบบกูน่ะ
มันรักเพื่อนมัน family
ฮะ
ที่ลงเฟี้ยวเหรอ
มันจะมาดึงเพื่อน
เจาะไป
ออกจากเสา
เจาะไป
เจาะไอวอเลยแล้วกัน
เจาะไปเฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
มันโดดลงไปมันโดดลงไปกูกำลังยิงหัว
มันมีไอวอ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงอ๋อมันยิงกูมันยิงกู ตูม110
อู้เกือบกูตาย 150 อะไร
ไอวอไปแล้วไอวอ
เฮ้ยมาเอาลูกกูคิงเอาเปิดดูกัน
กูมีอยู่กูมีอยู่กูมีอยู่ กูต้องการยาเพิ่มมายาคนละ 2
กูฮิวด้วยกูฮิวด้วยเอาไอ้
ให้มันมีสองคนเหรอวะ
น่าจะใช่มั้ง
ยากูมี 2 กล่องเองกูเก็บก่อน
เฮ้ยไงนี่ไง ทางขวา
เฮ้ยข้างๆ
ข้างบนข้างบน
โอ้กูไปแล้วไอ้โอ้ ถอยก่อนได้ไหมล่ะเฮ้ย
เฮ้ย ฮัลโหลชุบหน่อย
ทำไมเพื่อนล้มวะ
เออกูล้มเหมือนกัน
อ้าว
เออกูมาชุบได้มาชุบได้
ใครอยู่ตรงหน้ากูเนี่ยไม่ชุบดิ
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนก่อนแป๊บนึง
ตรงหน้ากูเนี่ยชุบดิเออ
กูช่วยเพื่อนอยู่กูช่วยเพื่อนอยู่แป๊บแป๊บใจเย็น
อยู่บนภูเขา
กูวิ่งลงเข้าไปในบ้านเลยนะกัน
อยู่ก้อนหินมันอยู่ก้อนหิน
ไอวอลกูหมดว่ะ
โอ้โหไม่มีของเลยว่ะ
ใช่ไม่มีของเลย กูหาบ้านฮิวก่อน
กูเริ่มไม่อยากเล่นสไนป์แล้วว่ะ
เริ่มชิบหายแล้วว่ะ
เรื่องไม่มีไอวอลว่ะ
เฮ้ยเราอยู่ในวง
ใช่มัน
ทำไมกูแหลกๆวะ
แบงค์มีอยู่
เฮ้ยมัน
เอ้ย
เยอะคน
เดี๋ยวมึงพูดอะไรของมึงอ่ะ
อยู่ไหนคนอยู่ไหนคนอยู่ไหน
บนภูเขาบนภูเขา
บนภูเขาหลังอ่ะ
ภูเขาใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงบ้าน
นั่นไงมันรูดของอยู่ไกลๆแหละ
NE ตรง NE ตรง NE
อยู่ไหนกูจะไป
เออนั่นไงตายวอแล้วมัน
ไป
N
โอ้มัน
วอขาวตรง
E
หลายตียังวะนี่
รถสีฟ้า
ฮะพูดอะไรของมึงเนี่ยเหรอ
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
โอ้ยสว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 ย
สามสามสาม
ไอวอลมึงตกมาเยอะยังวะนี่
เฮ้ยมัน
สามหรือตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่ใช่ไอวอล
นั่นนั่น
แอร์ดรอป
โอ้ยกูค้างอะไรวะเนี่ยกูสับสไนไม่ได้
มึงเจอ M14 กู M14 หนึ่งลั่นหนึ่งอ่ะ
อุ้ยกระทะรัวๆเลยว่ะเฮ้ยไอวอหาย
รู้เปล่า เฮ้ยกูกลัวหลังเข้ามากเลยเว้ย ไอ้วอลกูมีพก เออ
เฮ้ยมัน
มันอีกที่หนึ่งหลังกล่องหลังก็เห็นอ่ะเออแบงยิงไป
นี่นะ เฮ้ยโดน110โดน 110โดน 110โดน 110
มันอยู่ในวงมันอยู่ในวงมันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
ยิงกดยิงกด
โดน110 แล้วโดน110แล้ว
มันอยู่ตรงไหนวะนอกวงอ่ะ
ไอวอ
ไอ้วอลไหนวะ
ยังไงตายวอไปแล้ว
มันเข้าวงแล้วมันเข้าวงแล้วมันเข้าวงแล้ว
เห็นแล้วยัง
อยากได้บาเลตว่ะ
เจาะรัวๆเจาะรัวๆ
เจาะกูเจาะ
ไหนคน
เอามาลูกอ่ะ
เอ้ยมันล้มมันล้ม
ไหน มันชุบยิงต่อ
มาชุบ
กระสุนกูเหลืออยู่4นัดสุดท้าย ยิงอ้าว
ขอฮิว
เอาตาย
โอ้อะไรอะครับน้องๆไม่ได้ฆ่าเลยโอ้ประตูไม่ได้โชว์อะไรเลยวะ
มันหมดแล้วล่ะ
ไปเปลี่ยนปืนดีกว่ามั้งเอ้ยไอ้สวย
หมดแล้วหมดแล้ว
AW อีก
มึงจะเล่น AW จริงๆเหรอ
ก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะครับ
ต้องการสองควง
โอ้
เอ้ยมันมีจับเปล่าวะจะ
เออมีจับทองอยู่ตรงนี้
จับสาม
จับทอง
เฮ้ยกูหมายถึงไอวอลใครมีให้กูหน่อย
ไอวอมีแต่ปืนไอวอ
ไม่ไอวอลเลยอะแบงค์
อู้กระสุน
มึงมีไหมเนี่ย
AW โคตรเยอะเอ้ย Barrett คู
รูทอิ่มเลย
่
ไอแบงค์มีไอวอลจะกี่อันแบงค์
ขอ Barrett แล้วกัน
ไม่มีเลย
กูมียา11กล่องกับไอวอลที่
เฮ้ยซองควง
มีปืนไอวอลกูก็เอาเว้ย
คองซวง
เก็บปืนฮิวมาดิแปะ
ของซวง
เก็บปืนฮิวมาหน่อย
คองซวงอ้าววง
เก็บมาแล้ว
วงดี
เออวงกลม
กูกลัวมีคนดัก
เอากระเป๋าสามทำไมกูเก็บของได้น้อยอย่างวะ
กูกลัวมีคนดักป้อมข้างหน้าเว้ย
ข้าวให้หมด
ข้ามอะไรเหรอ
ก็ได้ละครับมีBarrett อยู่ทั้งคน Barrett อยู่ทั้งอัน
ทำไมมันวางไม่ได้วะ
แล้วทำไมกูแหลกจังวะ
ทำไมกูปิงวะ
โอ้อู้อู้โอ้
ทำไมกูเห็นในแบงค์ลอยกลางอากาศวะ
my god
กูลอยแล้ววะ
ใช่กูปิง500เลย
อะไรมันเนี่ย
เอาไอ้แบงค์ไอ้บาสค้าง
พันนิ่ง
มาแล้ว
ข้างหน้าเฮ้ยไอ้วอลโคตรเยอะเลยนะเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นโอ้เห็นแล้ว
มึงบอดเลยไอ้เหี้ยไอ้วอล
มึงขายไอติมเหรอไอสัตว์
อยู่ไหนวะโอ้ยแล้ว
อันนั้นเพื่อนยิงแล้วน่ะ
มันกำลังไฟกันอยู่
เพื่อนยิงล้มแล้ว
มันกำลังมันไฟอยู่
แตกหนึ่งเพื่อนยิงแตกหนึ่ง
โอเป็นไฟ
เพื่อนมันยิงโหดจังวะ
กูไม่ได้ทำหาเลยหรอวะ
กูยิงไปแค่ 3ตัวเองไม่แล้วไม่แล้ว
ยิงไปครับน้อง
โอเป็นไฟ
อุ้ยหัวเกือบแตก
ยิงลม
เฮ้ยกูยิงไอ้วอแตกหมดแล้วกูยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อู้กูโดนยิงเกือบตาย
ไอ้วอแตกหมดแล้ว กูยิงไอ้วอแตกหมดแล้วกูยิงไอ้วอแตกหมดแล้ว
ไหนวะ
แตกหมดแล้วไอ้สองต้นสองอันตรงต้นไม้น่ะ
เอ้ย มีไอ้วอลใหม่มา
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วไอ้วอแตกหมดแล้ว
ไอ้วอลใหม่ไอ้วอลใหม่
แตกตรงไหนน่ะอีกอันนึงอ่ะ ที่
ยิงไป
ยิงไปอีก
ยิงไป
ยิงข้างล่างดิยิงข้างบน
ไอ้วอลหลังกำแพงเห็นไหมเอาหลังต้นไม้
หลังต้นไม้
มันยิงตรงไหนวะ
ยิงไป
มายิงข้างล่างเฮ้ยกูจะตายกูไม่มีไอ้วอลเฉยๆนะไอ้เด็ก
ยิงไป ยิงไปแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ยังเหลืออีกตีเดียว
ยิงไป
ตีเดียวตีสุดท้าย
ตีสุดท้ายมันอยู่ตรงหน้า
ยิงไป
เออใช่ตีสุดท้ายอยู่
ยิงไป
ยิงยาอยู่
ยิงไป
กดไปเรื่อยๆสไนด์โล
กูค้างยังวะ
โดนไหมบาส
โอ้ my god ยิงไป
position กูโคตรแย่เลย
ยิงไป ไหนวะ
position กูโคตรแย่ position
เอามันตายแล้วอ่ะ
ใครอยู่ข้างบนอ่ะยัง
กูอยู่ข้างบนกูยิงฟรีอยู่
อยู่ขวาเฮ้ยมันนั่นนะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
โดนหนึ่งโดนหนึ่งหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
อะไรวะ
โอ้ยถ้ามึงจะค้างขนาดนี้เอาประตู
เฮ้ยไอ้วอลขาวมีคนไหมวะ
กูยิงไปแล้วไม่รู้ว่ามันมีคนไหม
เอาล้มล้มล้ม
เฮ้ย หัวแตกหนึ่ง
มาแล้ว
ไหนวะ ยิงตรงไหนกันเนี่ยฮัลโหล
แบงค์ตกก้อนหินล้มแล้วตกก้อนหินล้ม
กูยิงซ้ำมาอยู่เออแตก
โอเค
อยู่ไหนวะ
แตกอะไรไม่ให้มันแตกเลย
อุ้ยอุ้ย
อยู่ไกลแล้วเหรอ
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
ตรงก้อนหินแบงค์ตรงก้อนหิน
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลเห็นแล้วแล้ว
ตรงมัน มันชุบได้
มันชุบได้เหรอมันชุบได้ยังไงวะ
เล็งอยู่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 
กูสาห์กูยิงหัวไป 2นัดเลย
มันมีอยู่ไกลๆกันอยู่
อ้าว กูตายจุ๊บ ว้าว อ้าวปืนไอวอดิเออเกือบกูตาย
กระสุนกู
ไอวอปืนไอวอ
แบงค์ดูเลือดกูดิ
อะไร
มันเกือบตายแล้วหลังหินอ่ะเจ็บมากเลยกูยิงไปนัดละ40อ่ะ
มัน
ฮิว
มีซ่อมเกาะไหมซ่อมเกาะอ่ะมีป่ะ
เห็นกูได้ไงวะ ทำไมกูแหลก
เอามาให้กูโอเคเกาะกูแตกแล้ว
น้องทำไมน้องยิงพี่เจ็บจังเลยอะ
กูจะดันได้วอลไปนะโอเค
มากูเฝ้าอยู่เนี่ย
ตามมาเลยตามมามึงตามมาเลยเนี่ย
กดยิงกดให้
เอาตายเอ้า
เอาตายหนึ่งเฮ้ยมันคุณตี้นี่หว่า
เอาเหรออ๋อเจ็บนะครับ
เหลือไหนอะ
ตรงหลังหินละหลังหินละหลังหินหลัง
แพง
หลังหิน
หินกูยิงเจ็บมากเลย
สองตัวใช่ไหมเฮ้ย
มากูอ้อมแล้วอ่ะ
ระเบิดโอ้ระเบิดอะไรมันนะ
เดี๋ยวกูอ้อมล่าง
เฮ้ยสองตัวสองแตก
เอาอะไรแตกระเบิดมาเลยเหรอเอาอะไรเอ้า ยิงหัวแตกแต่กูไม่ได้คิวก็เองหน่อยละกัน แค่หน่อยละกัน
เก่งหน่อยละกัน
อ้าว
โอเค
กูเก็บไม่ได้กูคิวศูนย์นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหรู
ก็แรงขึ้นไปดิ
โอ้ my god โคตรเยอะเลยนะครับ
6 7 9
ก็อูเฮียนั่นคิวไป7เลยเหรอ
โอ้ผมคือคิวเยอะที่สุดนะครับน้อง
79แรง
บางก็ผม EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยผมก็ โหดโคตรๆเลยนะ